สวัสดีค่ะ ก็วันนี้พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่ให้สองใบนะคะ คุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกไพ่ไว้ หนึ่งใบนะคะ ใบที่หนึ่งหรือใบที่สองนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะมาทำนายดวงให้เลยนะคะ เนาะนะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ดวงชะตาของคุณในวันนี้นะ เขาบอกว่าในวันนี้นะคะ อะไรที่คุณรอคอยอยู่นะคะ หรือปัญหาอะไรที่มีเรื่องอึดอัดใจนะคะ คือไพ่ The Hermit เนาะ ถือไฟคุณจะเจอหนทางในการแก้ไขปัญหานะคะ และจะเจอทางออก จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนคุณโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ค่ะ สำหรับ คนที่เลือกใบที่สองนะคะ ก็ปุ๊บหน้าที่การงานของคุณนะคะไพ่ราชินีหนึ่งไม้เท้าหน้าที่การงานของคุณรอคอยหรือรออะไรอยู่วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ